ก็ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยครับก็พี่ดาฟนะครับจบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่ลาดกระบังนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาลุยในส่วนของจำนวนจริงเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงข้อนี้เป็นข้อสอบ PAT1 ปีล่าสุดเลยคือปี 63เดี๋ยวดูนะข้อนี้หลักๆคือถ้าน้องแม่นพื้นฐานแม่น concept ในเรื่องของอสมการเรื่องจำนวนจริงเนี่ยน้องไหวแน่นอนเท่านี้มาดูกัน เขาบอกว่าเซต A น้องดูตามพี่เลยนะเซต A เขาบอกว่าเซต A เนี่ยเป็นเซตคำตอบของอสมการเราจะได้เป็น x บวกกับ1ส่วน x แล้วก็มากกว่าเท่ากับ0แล้วเขาบอกว่าเซต B ก็เป็นเซตคำตอบของอสมการ 2x กำลัง2ลบ 3x มากกว่าเท่ากับ 7x ลบ12แล้วเขาถามว่า a ลบ b เป็นสับเซตในช่วงใด หาว่า a ลบ b เป็นสับเซตในช่วงใด เป็นสับเซตในช่วงใด ในช่วงใดโอเค มาดูนะ ถ้าเป็นแนวโจทย์เรื่องอสมการเนี่ยหลักๆคือมันเกี่ยวข้องกับเส้นจำนวนน้องต้องวาดเส้นจำนวนให้ได้มาดู A ก่อน พี่ว่า A อ่ะเป็นเซตที่คนส่วนใหญ่เนี่ย จะวาดผิดเดี๋ยวดูนะ ดู A เพราะว่า เดี๋ยวดู A เขาบอกว่า A เนี่ยเป็น x บวก1ส่วน x มากกว่าเท่ากับ0ทีนี้คำถามนะถ้าเกิดว่าพี่จัดรูปแบบนี้ พี่ย้าย1ส่วน x อะพี่ย้ายไปลบ เราจะได้ x มากกว่าเท่ากับลบ1ส่วน x อันนี้เราอย่าเพิ่งจดตามนะ แล้วพี่ก็ย้าย x ขึ้นมาคูณเป็น x กำลัง2มากกว่าเท่ากับลบ1เอางี้ ให้พวกเราคิดตามก่อนว่าที่พี่ทำมาถูกหรือผิดให้เราคิดตามพี่แค่นี้ก่อนถูกหรือผิด พี่ว่าอาจจะมี2เสียงถูกกับผิดใช่ไหมมันก็ต้องมี2คำตอบไปแล้วแต่หลักๆพี่จะบอกว่าผิด พี่มั่นใจว่าคนส่วนใหญ่ตอบว่าผิด แต่พอพี่ถามเหตุผลนะพี่เดานะว่ามีไม่ถึง 10% นะที่บอกพี่ได้ว่ามันผิดเพราะว่าอะไร แต่น้องดูพี่นะยกตัวอย่างเช่นอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังว่าทำไมผิดเราจะได้จำ concept จำพื้นฐานไปว่าเฮ้ยมันจะได้เอาไปประยุกต์ใช้กับเรื่องอื่นไม่ใช่แค่แบบว่าเรารู้แค่ว่าถูกกับผิดดูตัวอย่าง ถ้าสมมติว่า พี่ตั้งต้นด้วย5 5มากกว่า3น้องดูนี้5มากกว่า3แล้วพี่แปลงเป็น2แบบเอาแบบแรกก่อนพี่แปลง5เป็น10ส่วน2เลยนี่ดูก่อนนะแปลง5เป็น10ส่วน2แล้วมากกว่า3แล้วถ้าเกิดว่าพี่ย้าย2มาคูณ3ได้เลขอะไรได้6 10มากกว่า6เอางี้ แบบนี้ย้ายได้ไหม วิธีดูว่าถูกวิธีดูว่าย้ายได้หรือไม่ได้ให้น้องดูว่า10มากกว่า6อันนี้ถูกหรือผิดถูกแสดงว่าย้ายได้ แต่เดี๋ยวดูก่อน แล้วถ้าเกิดว่า5เนี่ยพี่ดันเปลี่ยนเป็นลบ10ส่วนลบ2ลบ10ส่วนลบ2มากกว่า3ถูกไหมเพราะว่าลบ10กับลบ2ตัดกันก็ได้ใครเหมือนเดิมได้5เหมือนเดิมแล้วพี่ย้ายลบ2มาคูณ3น้องจะได้ว่าลบ10มากกว่าลบ6น้องว่าถูกหรือผิด ผิดป่ะเพราะจริงๆลบ10มันต้องทำไมกว่าลบ6มันต้องน้อยกว่าแสดงว่าผิด สรุปแบบนี้ การที่ตัวถ้าน้องเจออสมการอ่ะการที่ตัวส่วนลิ้นเป็นอะไรเนี่ยการที่ตัวส่วนเนี่ยมันจะย้ายขึ้นไปได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าตัวส่วนเป็นบวกหรือเป็นลบถ้ามันเป็นบวกอย่างเช่นน้องเห็นเลข2ป่ะตัวนี้เป็นบวกไขว้ได้เลย แต่ถ้ามันเป็นลบเนี่ยน้องย้ายไปแล้วถูกน้องย้ายไปแล้วมันจะทำไมมันจะผิดถ้าเป็นลบวิธีแก้นะน้องย้ายไปต้องกลับอะไรกลับเครื่องหมายถูกไหมเนี่ยอย่างเช่นน้องเป็นลบ2พอย้ายไปเนี่ยมันต้องเป็นลบ10น้อยกว่าลบ6ต้องกลับเครื่องหมายจากมากกว่าเป็นน้อยกว่าอันนี้ถึงจะถูก แต่คำถามคือ น้องรู้ไหม ว่าไอ้ตรง x ที่น้องย้ายไปคูณกับ x ด้านซ้ายอะ x ตัวเนี้ยมันเป็นบวกหรือเป็นลบ เราไม่รู้ถูกไหมเราไม่รู้เขาก็เลยสรุปว่ามันย้ายได้ไหมไม่ได้อสมการน้องเลยสังเกตว่าเฮ้ยเวลาน้องจะย้ายตัวส่วนขึ้นไปคูณอ่ะมันย้ายไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าตัวส่วนเป็นบวกหรือเป็นลบ อันนี้เคลียร์เนาะโอเคงั้นทำแบบนี้ถ้ามันย้ายไม่ได้เนี่ยหลักการคือน้องต้องทำส่วนให้มันทำไมกันเท่ากันงั้นก้อนเนี้ยส่วนเป็นใครคะคุณน้องส่วนเป็น x เนาะงั้น x ตัวเนี้ยน้องก็คูณ x ส่วนใครเข้าไป x ส่วน x น้องจะได้เป็น x กำลัง2บวก1แล้วก็มากกว่าเท่ากับ0อย่างนี้ออกใช่ไหมทีนี้น้องดู เสร็จแล้วเนี่ยเวลาน้องวาดลงเส้นจำนวนเนี่ยค่าที่น้องเอาไปวาดเนี่ยมันต้องคือค่า x น้องต้องหาก่อนว่าค่า x ของน้องอ่ะมีใครบ้าง น้องต้องหาก่อนเลยว่าเฮ้ยค่า x ของเรามีใครบ้าง ขอลบอันนี้นะ ทีนี้น้องดูข้างบน ก้อนนี้ x กำลัง2บวก1ถ้าเกิดว่าน้องต้องการจะหาค่า x ว่ามีใครบ้างทำแบบนี้ พี่จับก้อนเนี้ย x กำลัง2บวก1เท่ากับ0คือพูดง่ายๆน้องจับแต่ละก้อนเท่ากับ0ย้าย1ไปทำไม ย้าย1ไปเป็นลบน้องจะได้ x กำลัง2เท่ากับลบ1น้อง ใครที่กำลัง2ได้ลบ1มีหรือไม่มีไม่มีใช่ไหมกำลัง2ติดลบได้ไหมไม่ได้แสดงว่าก้อนนี้หาค่าได้ไหมไม่ได้เพราะว่ากำลัง2ติดลบไม่ได้ ก้อนบนน่ะน้องเลยตัดทิ้งได้เลย เพราะว่าเราหาค่า x ไม่ได้แสดงว่าเหลือแต่ก้อนข้างล่างข้างบนถ้าตัดทิ้งต้องเหลือเลขอะไรเหลือเลข1น้องจะได้เป็น1ส่วน x มากกว่าเท่ากับ0น้อง แสดงว่าค่าที่น้องเอาไปวาดเนี่ย คือตัวส่วนเฉยๆคือ x เฉยๆแล้วถ้า x เฉยๆอ่ะ x ต้องเป็น0นะไม่ใช่ x เป็น1ถ้า x เป็น1ต้องอยู่ในรูปนี้ข้างล่างก็เป็น x ลบ1อันนี้คือเอา1ไปวาดลงเส้นจำนวนแต่ถ้า x เฉยๆคือ x เป็นใคร x เป็น0อย่างนี้ออกใช่ไหมโอเค แสดงว่าน้องอ่ะเอาค่า x เฉยๆที่ x เป็น0นะไปวาดลงเส้นจำนวน แล้วก็ใส่บวกกับลบแบบนี้เนาะ ทีนี้หลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่มากกว่าเท่ากับยังไงก็ต้องทึบเพราะว่ามากกว่าเฉยๆคือโป่ง แล้วมากกว่าคือลากไปด้านไหนด้านบวกอันนี้คือ A แต่ถ้าน้องจำได้ ตัวส่วนต้องทำไมเสมอ ตัวส่วนต้องโป่งเสมอ คำว่าทึบหมายความว่าเราเอาตัวนั้นถ้าทึบแบบนี้หมายความว่าน้องเอาเลขอะไรเอาเลขศูนย์น้องสังเกตว่า ถ้าเอาเลขศูนย์นะหมายความว่า x เป็นศูนย์ได้1ส่วน0น้องถ้าน้องเจอส่วนเป็นศูนย์นะมันตอบศูนย์หรือหาค่าไม่ได้มันต้องตอบหาอะไรหาค่าไม่ได้แสดงว่าแบบนี้ถูกหรือผิดผิดตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์แสดงว่าหลักๆให้น้องจำไว้เลยว่าตัวส่วนต้องทำไมเสมอต้องโป่งเสมอตัวส่วนต้องโป่งเสมอ จำไว้นะตัวส่วนต้องโป่งเสมอน้องจดคำพูดนี้ไปเลยตัวส่วนต้องโป่งเสมอ อันนี้ A เรียบร้อยแล้วโอ้อันนี้ A เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว B น้องมาดู B เนี่ยน้องก็แค่เรียงกำลังใช่ไหมมันเป็นสมการกำลังสองเป็นกำลังสองตามปกติน้องก็ย้าย 7x อะย้ายไปทำอะไรย้ายไปลบมันจะเป็น 2x กำลังสองลบ 10x แล้วก็ย้ายลบ12ตัวเนี้ยย้ายไปเป็นใครย้ายเป็นบวก บวก12แล้วก็มากกว่าเท่ากับ0ทีนี้คุณน้อง หารใครได้อย่าเพิ่งใจร้อนรีบแยกหารใครได้หาร2พอน้องหาร2อ่ะน้องจะเหลือเป็น x กำลังสอง ลบ 5x บวก6มากกว่าเท่ากับ0น้อง คูณกันได้6บวกกันได้ลบ5เพราะว่าเวลาน้องเจอสมการที่เป็นกำลังสองอ่ะเจอพหุนามกำลังสองอ่ะน้องต้องแยกกี่วงเล็บ2วงเล็บถูกไหมน้องหาว่าเฮ้ยใครมันคูณกันได้6ก็คือต้องเป็นลบ3กับลบอะไรลบ2เพราะว่ามันต้องรวมกันได้ใครด้วยลบ5น้องก็จะได้2ค่าก็คือเป็น2กับใคร2กับ3อ่ะนะน้องจะได้2ค่าที่เป็น2กับ3แล้วน้องลงตัวน้อยก่อน อ๋อใช่ไหมอย่างนี้น้องก็ใส่บวกลบบวกน้อง มากกว่าในตอบช่วงไหนช่วงบวกแล้วมีตัวส่วนไหมไม่มีมากกว่าเท่ากับแสดงว่าน้องระบายทึบและลากซ้ายขวาได้เลยเพราะว่าเป็นช่วงบวก เรียบร้อยนี่คือ B ของเรา นี่คือ B ของเรา ทีนี้ข้อนี้เนี่ยพี่อยากย้ำไอ้ตรง A อ่ะไม่อยากให้เราพลาดถ้าน้องสังเกตเนี่ย มันเน้น concept ใช่ไหมข้อสอบ PAT หลังจากมันปรับมาปีนี้ปี 63อ่ะมันเน้น concept ว่าเฮ้ยพื้นฐาน concept เราแม่นไหมถ้าแม่นก็ไปได้ถ้าแม่นก็รอดเอาแค่นี้ถ้าแม่นก็รอด เขาถามว่าไปแล้วปากกาเขาถามว่า A ลบ B A ลบ B เป็น subset ในช่วงไหนเอางี้ เดี๋ยวมาดูคำว่า A ลบ B ก่อน เดี๋ยวน้องมาดูคำว่า A ลบ B ก่อน A ลบ B มันเอาใครลบใครอันนี้เทคนิคเวลาพี่ดูนะมันเอาใครลบใคร เอา A ลบ B ใช่ไหม มันเอา A ลบ B ให้วาด A อยู่บน อันนี้คือเทคนิคที่พี่ใช้ถ้าน้องจะหา A ลบ B มันเอาใครลบใครนะมันเอา A ลบ B ให้วาด A อยู่ข้างบน แต่ถ้ามันถาม B ลบ A เอาใครอยู่ข้างบนเอา B อยู่ข้างบนแสดงว่าใครขึ้นก่อนคนนั้นอยู่ข้างบนจำแบบนี้นะหมายถึงเรื่องเซตนะหมายถึง A กับ B เซต A กับ B นะใครขึ้นก่อนคนนั้นอยู่ตรงไหนอยู่ข้างบนน้องเอาใหม่ A ลบ B ใครขึ้นก่อน A ขึ้นก่อนแสดงว่า A อยู่ข้างอะไรข้างบนแสดงว่า B อ่ะ B อยู่ข้างล่างแสดงว่า B อยู่ข้างล่างเอางี้ ทีนี้ถ้าน้องอ่ะมาหา A ลบ B A sec B หรือ union กันเนี่ยให้น้องมาวาดใหม่ให้น้องมาวาดเส้นจำนวนใหม่อันเนี้ยจะได้เคลียร์ มันจะเข้าใจกว่าเดิมน้องมาวาดเส้นจำนวนใหม่แต่ว่าเวลาน้องมาวาดเส้นจำนวนใหม่เนี่ยน้องไม่ต้องเอาเครื่องหมายที่เป็นบวกลบบวกบวกลบบวกมาวาดน้องเอาเส้นจำนวนอะเอาแต่เส้นอะมาวาดได้เลย A อยู่บนใช่ไหมงั้นพี่ขอวาด B ก่อนนี่คือ B น้องดูนะพี่ขอวาด B ก่อน B มี2กับมี3แล้วก็ลากซ้ายขวา เมื่อกี้พี่บอกว่าต้องเอาเครื่องหมายมาด้วยหรือไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาถูกไหมโทนคำพูดด้วยโทนคำพูดอ่ะอันนี้คือ B แล้ว A อยู่ข้างบนน้อง เลขอะไรเลข0 0มันทำไมกว่า2มันน้อยกว่าเนาะงั้น A พี่ขอวาดสีแดง แล้วลากไปด้านขวานี่คือ A เรียบร้อยเนาะแต่ถ้า B ลบ A ถ้าดูง่ายๆใครขึ้นใครถ้า B ลบ A B ขึ้น A B อยู่ก่อนทันนะอันนี้จะเน้นย้ำนิดนึงไม่งั้นว่าเดี๋ยวเราจะงง ทีนี้เวลาลบกันเนี่ย ให้น้องจำว่ามันเอา A ลบ B เนาะ เอา A ไม่เอา B เวลาพี่จำแค่นี้เอา A เอา A ไม่เอา B เอา A ไม่เอา B แสดงว่าน้องอ่ะยึด A เป็นหลัก และส่วนไหนซ้ำเอาหรือไม่เอาไม่เอาส่วนที่ซ้ำมาไม่เอาน้องดูช่วงนี้ ช่วงด้านซ้ายเนี่ย มันซ้ำไหมซ้ำส่วนไหนที่ซ้ำอ่ะเอาหรือไม่เอาไม่เอาแสดงว่าก้อนด้านซ้ายไม่เอาแล้วก้อนด้านขวาก้อนนี้เอาหรือไม่เอา ไม่เอาเพราะว่ามันซ้ำถูกไหมน้องเอา A เป็นตัวตั้งตัวที่ซ้ำมาไม่เอาแสดงว่าเหลือแค่ช่วงตรงกลางที่มันไม่ซ้ำเพราะว่ามันมีแต่ A ไม่มีใครไม่มี B น้องดู ทีนี้น้องก็มาดูไอ้ตรงขอบเขตของเรา น้องดูตรงนี้ นี่คือขอบเขตของเรา พี่ขอดูตัวน้อยสุดก่อนเลข2น้องว่าเลข2ตรงเนี้ย B มันมีไหมมีเพราะว่ามันทึบน้องว่า A มีไหมถ้าลากทั้งเส้นหมายความว่า A มีไหมมีแสดงว่าทั้ง A กับ B อ่ะมันมี2คู่แล้วเวลาลบกันอ่ะ2หายเห็นไหมเพราะว่าใน B ก็มี2แสดงว่าเวลาลบกันอ่ะเลข2หายมันจะตอบเป็นช่วงเปิดแท้เปิด2หมายความว่าเอา2หรือไม่เอาอันนี้ไม่เอาแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าตรงเลข2อ่ะแม่งตรง ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะตรงเลข2มันปกหมายความว่า B มี2ไหมไม่มีแต่ A มีไหม A มีแสดงว่าเวลาลบกันอ่ะมันต้องตอบเป็นช่วงปิด มันจะได้เป็นปิด2แบบเนี้ยอย่างนี้น้องเคลียร์ไหม อย่างนี้น้องเคลียร์ไหมเพราะ B ไม่มี2แสดงว่าเวลาลบกัน A ก็ต้องเหลือใครด้วยเหลือ2ด้วยแต่ทีนี้แม่งทึบทั้งคู่ พอทึบทั้งคู่เนี่ยแสดงว่าต้องเป็นช่วงอะไรช่วงเปิด แล้วลากยาวมาเลยน้องดูตรงเลข3เลข3มันทำไมด้วยมันทึบหมายความว่า b มันมี3ไหมมี a ก็มี3ไหมมีแสดงว่าเวลาลบกันเนี่ย3จะอยู่หรือไม่อยู่ต้องไม่อยู่ใช่ไหมต้องตอบเป็นช่วงเปิดอะไรเปิด3เนี่ยคำตอบ a ลบ b อ๋อไหมเนี่ยคือคำตอบเลย a ลบ b แล้วเขาก็ไปถามว่าเป็นสับเซตน้อง สับเซตคืออยู่ใน จำแค่นี้สับเซตคืออยู่ใน สับเซตคืออยู่ใน น้องก็ไปดูว่าไอ a ลบ b เนี่ย มันอยู่ในช่วงไหนอยู่ใน choice ไหนทีนี้น้องดู choice นะ พี่ขออนุญาตเขียน choice ให้เราดู choice เนี่ย choice ที่1 choice ที่1เนี่ยมันจะเป็นเปิดลบตี้ไปเปิด0 choice ที่2เปิดลบ2ไปเปิด2 choice ที่3เปิด0ไปเปิด5 choice ที่4เปิด3ไปเปิด8แล้ว choice ที่5เนี่ยเปิด6ไปตี้ น้องต้องไปหาว่าคำตอบของเราอะที่เป็นเปิด2ไปเปิด3อะ มันอยู่ใน choice ไหน อยู่ในช่วงไหน เอางี้วิธีเช็คง่ายๆนะถ้าน้องมองไม่ออกเนี่ย น้องวาดเส้นจำนวนทับกันได้เลยแต่พี่ว่าน้องมองออกน้องดูช่วงแรก ช่วงแรกเนี่ยมันคือช่วงที่น้อยกว่า0ถูกไหมเพราะว่ามันลากไปด้านนี้เห็นป่ะลบตี้ไปเปิด0หมายความว่าน้อยกว่า0แต่ว่าคำตอบของเราอ่ะมันเป็นค่าบวกเห็นป่ะมันอยู่ระหว่าง2กับ3น้องว่าคำตอบของเราอ่ะมันอยู่ใน choice ที่1ไหมเพราะว่าเป็น subset หมายความว่าอยู่ในต้องไม่อยู่อยู่แล้วใช่ไหมเพราะ choice ที่1มันเอาแต่ค่าอะไรเอาแต่ค่าลบ ก็เลยตัดทิ้งน้องดูดีนะ choice 2 choice 2เนี่ยมันเป็นเปิดลบ2ไปเปิด2เอางี้พี่ให้วิธีเช็คอีกแบบหนึ่งว่าเส้นจำนวนน้องดูเส้นจำนวนของ choice ที่2เนี่ยสมมติน้องมองไม่ออกนะมันเป็นเปิด2โทษทีเปิดลบ2ไปเปิด2อันนี้พี่จะสอนละเอียดอยู่ในคอร์ส N ในคอร์ส N ของพี่ว่าเฮ้ย เวลาเช็ค choice ทำยังไงแต่ว่าหลักๆน้องดูตามพี่ก่อนเปิดลบ2ไปเปิด2เวลาน้องเอา choice มาวาดเส้นจำนวนเนี่ยหมายความว่ามันอยู่ระหว่างลบ2กับใครลบ2กับ2เป็นแบบนี้อันนี้คือ choice 2แล้วน้องก็เอาคำตอบของน้องไปลงน้อง วิธีเช็คทำแบบนี้นะ เปิด2ไปเปิด3นี่คือคำตอบของเราเนาะ น้องสังเกตว่าเลข2อยู่นี้แต่เลข3ต้องอยู่ข้างอะไรข้างหลัง เลข3อยู่ข้างหลัง น้องสังเกตว่าคำตอบของเราอะที่เป็นเส้นสีแดงมันอยู่ใน choice ไหมมันอยู่ใน choice ที่เป็นเส้นสีดำไหมไม่อยู่เห็นปะช่วงนี้มันทำไม มันเกินถ้ามันเกินอะคือไม่เป็น subset ถ้าเป็น subset แบบนี้ สมมตินะสมมติคำตอบของเราเส้นสีแดงนะอย่างเงี้ยคือเป็น subset เลย หมายความว่าคำตอบของเราอยู่ในเส้นสีดำอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็น subset เพราะว่า subset คือคำว่าอยู่ในอย่างนี้เคลียร์เนาะโอเค choice ที่3น้องดูดีนะ choice ที่3 อันนี้ขออนุญาตลบนะ choice ที่ 3เขาบอกว่าเปิด0ไปเปิด 5 เอางี้ เปิด0ไปเปิด 5 แสดงว่าเส้นจำนวนของเราอะต้องอยู่ระหว่าง0นะใคร พี่ขอวาดไอ้นี่ว่ะพี่ขอวาดไอ้ choice สีดำแล้วกันเปิด0ไปเปิด 5 แสดงว่ามันต้องอยู่ระหว่าง0นะใคร0กับ 5เสร็จแล้วน้องดูคำตอบของเรานะคำตอบของเราเนี่ยมันอยู่ระหว่าง2กับใคร2กับ3น้องก็เอาคำตอบของเราไปวาดลงในไหนลงใน choice น้อง2อยู่ตรงไหน2มันมากกว่า0ก็คือต้องอยู่ระหว่าง0นะใคร0กับ5แล้ว3อยู่ตรงไหนก็ต้องอยู่ระหว่าง0นะใคร0กับ5แสดงว่า2อ่ะกับ3มาอยู่ระหว่าง0กับ5หมดเลยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นสับเซตเพราะว่าคำตอบของเรามันอยู่ใน choice ที่เป็นเส้นสีดำพอดีอย่างนี้ออกไหมตอบข้อ3เลยจบ เนี่ยคือข้อสอบ PAT1 ปีล่าสุด คือปี 63 อย่างนี้เคลียร์เนาะฝากอีกทีหนึ่ง อยากให้น้องเนี่ยอย่าลืมไอเซต A ที่พี่สอนอันนี้สำคัญมากเพราะว่าตัวส่วนมันย้ายไปไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นบวกหรือเป็นลบอันนี้ทันเนาะแล้วอีกอันหนึ่งที่พี่จะฝากพวกเราก็คือ ตรง A ลบ B ให้ดูว่าใครลบใครคนนั้นขึ้นทันไหมใครลบใครคนนั้นขึ้น สุดท้ายคือถ้าน้องคนไหนเนี่ยอยากลงลึกอยากไปต่อในข้อสอบ PAT1 หรือข้อสอบสามัญเนี่ยพี่จะมีคอร์สที่ชื่อว่าคอร์สเอนทานเป็นคอร์สทบทวนเนื้อหากับสรุปเนื้อหาตั้งแต่ม.4 ถึงม.6 ทั้งหมดเลยที่ใช้ในการสอบ PAT1 แล้วก็สามัญน้องดูรายละเอียดได้ที่โพสต์ปักหมุดแล้วก็ถ้าน้องอยากไปลุยต่อนะน้องทักมาบอกพี่ได้เลยว่าเฮ้ยมาจากคลิปนี้พี่จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้ที่ไม่มีบอกหน้าเพจนะมีโปรโมชั่นพิเศษให้แล้วเจอกันครับอยากให้น้องเนี่ยเอาเทคนิคในคลิปนี้ไปใช้แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ